สวัสดีค่ะ พบกับ annda Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แอนดาพาเพื่อนๆมาทำต้มยำพวงไข่ค่ะ อันนี้คือพวงไข่ที่เราได้แล้วนะคะ เราล้างสะอาดแล้วหั่นเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องต้มยำนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ พริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ มีหอมแดงนะคะ ผ่าครึ่ง มะเขือเทศนะคะ น้ำมะนาวนะคะ มะนาวหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมี ผักชี ชีหอมค่ะ ชีหอมต้นหอมหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำพริกเผานะคะ เกลือนะคะ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาของเรานะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ตอนนี้รอน้ำเดือดนะคะ เครื่องปรุงน้ำตาล นะคะ น้ำพริกเผา เกลือ ผงชูรสนะคะ น้ำปลา แล้วก็ที่ทำให้เปรี้ยวคือ มะนาวนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ก็มีข่าตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดพริกนะคะ มะเขือเทศใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ยกเว้นมะนาวค่ะ แล้วก็จะใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ น้ำพริกเผานะคะ ใส่ลงไป ใส่เกลือน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พวงไข่ลงไปนะคะ ใส่พวงไข่แล้วเรายังไม่คนนะคะ เกลือ น้ำตาล ผงชูรส น้ำพริกเผา แล้วก็ พวงไข่ใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอให้เดือดค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ เราใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนแล้วนะคะ ตามด้วยนี่น้ำปลานะคะ ตอนนี้คนได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสนิดนึงนะคะ พวงไข่สุกไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสนิดนึง ตอนนี้ก็จะมีรสชาติของน้ำปลานะคะ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ใส่มะนาวนะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่ค่ะ ตอนเราปิดไฟแล้วเราจะใส่มะนาวแล้วก็ หอมลงไปนะคะ หอมผักชีนะคะ เดี๋ยวเราตามด้วยน้ำมะนาวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะปิดไฟนะคะ อันนี้เป็นน้ำมะนาวที่เราบีบไว้นะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ตอนนี้รสชาติโอเคแล้วนะคะ มีเปรี้ยวนะคะ มีเค็ม มีหวาน พร้อมเรียบร้อยนะคะ หวานนี้แค่ปลายลิ้นนะคะ หวานแค่ปลายลิ้นนิดนึงค่ะ สำหรับต้มยำพวงไข่ของเรานะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย พร้อมรับประทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเลยค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ สำหรับเมนูต้มยำพวงไข่นะคะ ต้มยำพวงไข่ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะ น้ำจิ้มแจ่วตัวนี้นะคะ พริกป่นมะนาวนะคะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ ผงชูรสนิดนึง น้ำปลาแค่นั้นนะคะ สำหรับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ พริกป่น น้ำปลา มะนาว น้ำตาลนิดนึง ผงชูรสนิดนึงค่ะ นะคะ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้เป็นต้มยำพวงไข่ของเรานะคะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ annda Channel ด้วยนะคะ สำหรับเมนูวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ รับประทานด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ